นิยายรักโรแมนติก บ้านไร่แสนรัก พิมลและสกุณีไม่ได้เจอไตร คนรับใช้บ้านบอกว่าไตรออกไปดูแลงานในไร่ อีกไม่นานก็กลับมา คนรับใช้ต้อนรับพิมลอย่างรู้จักกันดี และพาไปยังห้องพักที่ไตรสั่งให้เตรียมรับรองเอาไว้ล่วงหน้า ที่จริงเราพักห้องเดียวกันก็ได้ ไม่น่าจัดเอาไว้สองห้องแบบนี้ก็ได้จ้ะ คุณไตรให้จัดเอาไว้นะคะคุณพิมล เราก็พักห้องเดียวกันได้พิมล จะได้ไม่ลำบากในการดูแลด้วย เอาล่ะ ไหนๆก็จัดไว้ อย่าให้เสียศรัทธาเจ้าบ้านดีกว่า เธอจะพักห้องไหนดี พิมลถามไม่คิดอะไรมาก เพราะคุ้นเคยกับที่นี่อยู่แล้ว ห้องไหนก็ได้ งั้น เธอห้องนี้ ฉันห้องนั้น ขอบคุณนะคะป้า ต่อไปเราจัดการกันเองค่ะ งั้นขอตัวลงไปในครัวนะคะ ค่ะ สองสาวแยกกันเอาของเข้าไปเก็บในห้องจนเรียบร้อย ก็กลับลงมาข้างล่างอีกหน ที่นี่สวยมากเลยนะพี่มน สกุณีเอ่ย พร้อมกวาดสายตาไปไกล ก่อนหยุดสายตาที่กลุ่มคนงานกลุ่มหนึ่งกำลังเดินเป็นแถวอยู่ ที่นี่มีคนงานเยอะไหมพี่มน คงเยอะเหมือนกัน อาจจะ40-50ได้ละมั้ง คงได้เวลาเลิกงานละมั้งใช่ไหม พิมลมองตามสายตาเพื่อน เออใช่ คงได้เวลาเลิกงาน แล้วนั่นคงเป็นรถพี่ไตร พิมลเอ่ยเมื่อเห็นรถจิ๊บคันหนึ่งแล่นมาและหยุดอยู่ที่กลุ่มคนงานครู่หนึ่ง ก็แล่นล่วงหน้ามาก่อน และตรงมายังตัวบ้าน พี่ไตรจริงด้วย พิมลตื่นเต้นดีใจ สกุณีมองบุรุษร่างสูงโปร่งกำลังกระโดดลงจากรถ เขาอยู่ในชุดกางเกงยีนรองเท้าหนัง หมวกใบใหญ่ออกคล้ายคาวบอย แต่ก็ไม่เชิงนัก เขากระโดดลงจากรถมาแล้ว สนทนากับคนขับรถอีกพักหนึ่ง คนขับรถก็กลับรถขับออกไป ไปเถิดนก พิมลเอ่ย ก่อนรีบลุกเดินนำสกุณีออกมา สวัสดีค่ะพี่ไตร พิมลทักเสียงใสนำมาก่อน อ้าวพิมล ชายหนุ่มแปลกใจ แต่ยกมือรับไหว้ ไหนว่าจะมาพรุ่งนี้ไม่ใช่หรอ บังเอิญเปลี่ยนใจมาก่อน ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ไม่โทรมาบอก ไม่เป็นไร แต่พี่เลยเตรียมต้อนรับไม่ทัน พี่เตรียมไว้พรุ่งนี้น่ะ ไม่เป็นไรหรอก แค่ห้องพักก็ขอบคุณมากแล้ว เห็นห้องพักแล้วหรอ ค่ะ พอพักได้ไหม เยี่ยมมากเลยค่ะ ไตรยิ้มแล้วมองไปยังสกุณีที่ยืนอยู่ด้านหลังพิมลนิดนึง ซึ่งหญิงสาวมองเขาอยู่ก่อนแล้ว ทันทีที่เห็นหน้าไตร สกุณีบอกตัวเองว่าไม่น่าเชื่อ สิ่งที่พิมลเล่าให้ฟัง เขาเป็นผู้ชายที่หล่อเข้มเป็นเทพบุตร ที่ผู้หญิงทั้งหลายสะดุดตา แม้แต่สกุณีเองยังยอมรับว่าไม่เคยมีความคิดเช่นนี้มาก่อน เขาเป็นผู้ชายคนแรกที่ทำให้สกุณีนึกถึงคำว่าสะดุดใจหญิง แต่มันเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงอีกเรื่องหนึ่ง มันไม่น่าจะเป็นเขา และเช่นเดียวกัน ทันทีที่ไตรมองหญิงสาว เขาถึงกับนิ่งมองชั่วครู่ คำพูดของสมาผุดมาทุกถ้อยคำ และทำให้ไตรนึกถึงนางแบบโฆษณารีเจนซี่ ผู้หญิงตรงหน้าเขา มีใบหน้าที่ละไม้คล้ายคลึงเอามากๆ แต่ มันคุ้นตาเขาชอบกล จริงสิ มัวแต่คุยเพลินเลย นี่สกุณีเพื่อนพิมลค่ะ หรือเรียกว่านกก็ได้ค่ะ พี่ไตร คนนี้ล่ะ พี่ไตร นก สกุณียิ้ม พร้อมพนมมือไหว้ทำให้ไตรนึกถึงคำของสามาอีก ลักยิ้มสองแก้มนั้นน่ารัก ช่วยให้ใบหน้าสวยเนียนของหญิงสาวมีเสน่ห์มาก มองแล้วนึกถึงโฆษณาอีก นี่ หากไม่รู้ว่า หล่อนเป็นเพื่อนสาวของพิมลละก็ เขาคงคิดว่าหล่อนเป็นพรีเซนเตอร์เหล้าวิสกี้รีเจนซี่ไปแล้ว แต่คลับคล้ายว่า เหมือนเคยเห็นหล่อนที่ไหนมาก่อน ยินดีต้อนรับครับ สีหน้าแววตาของเขา บอกให้สกุณีเห็นชัดว่า เขากำลังนึกเกี่ยวกับหล่อน เขาคงจำหล่อนไม่ได้ เชอะ อีตาบ้อง คงไม่ทันจำหน้าฉัน วันนั้นทำยังกับไฟลนก้น แล้วมีหน้าล่ะ รวยอย่างนี้นี่เอง ถึงได้ควักกระเป๋าจ่ายง่ายขนาดนั้น เข้าข้างในกันดีกว่า ไตรเอ่ยเชิญ แล้วมองหญิงสาวอีก แววตาเขายังบอกว่ากำลังนึก ใช่เขานึก แต่นึกยังไงก็นึกไม่ออก อาหารมื้อค่ำผ่านไป และการคุยกันผ่านไป มันเป็นการคุยแบบทั่วๆไป ระหว่างไตรกับพิมล เมื่อพิมลถามถึงเรื่องงานของเขา ไตรก็เล่าให้ฟังคร่าวๆ แต่ก็ทำให้สกุณีรู้ว่า เขามีกิจการอะไรบ้างภายในไร่แห่งนี้ ฟังแล้วก็น่าทึ่งเขาไม่น้อย แต่ตลอดเวลาที่คุยกัน สกุณีสังเกตเห็นเขามองหล่อน และยังนึกตลอดเวลา อารมณ์หนึ่งของสกุณีมันให้นึกหมั่นไส้เขาไม่น้อย นี่นก เธอสังเกตหรือเปล่า พิมลถามหน้าตาตื่นเต้น เมื่อเข้ามาในห้องพักของสกุณี สังเกตอะไร ก็พี่ไตรไง พิมลทิ้งตัวนั่งลงที่เตียงนุ่มๆ มองเพื่อนสาวด้วยกิริยาตื่นเต้น พี่ไตรทำไม เธอไม่สังเกตหรอว่าพี่ไตรแอบมองเธออยู่บ่อยๆ สกุณียิ้ม ฉันว่านะ พี่ไตรต้องปิ๊งเธอแน่ๆ หรือว่าเป็นบุพเพอย่างที่ฉันพูดเอาไว้จริงๆ พิมลทำท่าตื่นเต้น แต่สกุณีส่ายหน้า ฉันว่าพี่ไตรต้องปิ๊งความสวยของเธอแน่นก เธอจะบ้าหรอ ใครเขาจะมาปิ๊งง่ายดายอย่างนั้น อ้าว ได้หรอ เคยได้ยินที่เขาว่า เจอปุ๊บรักปั๊บไหม ไปกันใหญ่ ไม่ใหญ่หรอก ความจริงมันไม่แปลกอะไร หากทุกคนจะมองเธอน่ะ จะบ้าหรอพี่มนฟังพูดเข้า ฉันหมายความว่าเธอสวย ไปไหนมาไหน มีคนมองเธออยู่แล้ว ถ้าใครไม่มองสิ เป็นเรื่องแปลก พิมลทำท่าจริงจังกระตือรือร้นขึ้นมาอีก ธรรมดาพี่ไตรน่ะ ไม่ค่อยสนใจใครหรอก สายตาพี่ไตรที่มองเธอ บอกได้เลยว่าสนใจ สกุณีถอนใจเฮือก ที่เขาสนใจน่ะ เขากำลังนึกต่างหากว่า เคยเห็นหน้าฉันที่ไหน พิมลถามทันที หรือว่าพี่ไตรนึกว่าเธอเป็นพรีเซนเตอร์รีเจนซี่สกุณีส่ายหน้า ว่าได้หรอ ใครๆสงสัยกันทั้งนั้นแหละ ก็เธอหน้าเหมือนกับเป็นคนเดียวกัน ฉันอยากให้เขามาเหมือนฉันมากกว่า พูดเล่นปนหัวเราะ แต่พิมลยังทำท่าไม่เลิกนึก อย่าสนใจเลย ที่เขามอง เขาสงสัยฉันจริง แต่ไม่ได้นึกว่าเป็นคนโน้นคนนี้หรอก เขากำลังสงสัยว่า เคยเห็นฉันที่ไหน นี่ ฉันชักงงแล้ว เธอวกไปวนมา เธอพูดยังกับว่า เคยเจอพี่ไตรมาก่อนหน้านี้งั้นแหละสกุณียิ้มทำให้พิมลทำหน้าตื่น นี่เธอเคยเจอพี่ไตรมาก่อนหรอ ใช่ ที่ไหน พิมลถามทันที ก็จำเรื่องเคยเล่าตอนนั้นได้ไหม อีตาบ้อง ซุ่มซ่ามคนนั้นไง พิมลตาโต จริงหรอนก มันเป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อใช่ไหม ฉันเองก็ไม่นึกว่ามาเจอเขาที่นี่หรอก ไม่นึกว่าจะเป็นพี่ไตรของเธอเลยสักนิด ให้ตายสิ ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะเป็นพี่ไตร พิมลเอ่ยแล้วหยุดนิดนึง ก่อนจะทำหน้าตื่นเต้นอีก อย่างนี้ชัวร์เขาเรียกว่าบุพเพแน่ๆ นี่ยายพิมลจ๋า ดูเธอจะเชียร์จังเลย เอาแน่ล่ะ เพื่อนได้คนรักนิสัยดี พี่ชายได้คนรักนิสัยดี ก็ย่อมเป็นเรื่องดีสกุณีส่ายหน้า ไม่เอาด้วยหรอก พี่ไตรของเธอ นอกจากจะซุ่มซ่ามแล้ว ยังอวดรวย เอาเงินฟาดหัวฉันอีก ไม่หรอกน่าพี่ไตรไม่ใช่คนแบบนั้นตอนนั้นพี่ไตรเขาอาจจะรีบจริงๆแหม ออกหน้าให้เชียวที่ตอนเล่าเรื่องวันนั้นเห็นว่าเอาว่าเอา ใครจะไปนึกว่าเป็นพี่ไตรพิมลหัวเราะแล้วทำหน้าจริงจังให้ตายสิโลกมันกลมจริงๆเลยเนาะ สกุณียิ้มแล้วนึกไปถึงเหตุการณ์วันนั้น ครั้งแรกที่เจอกันจะว่าแล้วจะโทษว่าเขาซุ่มซ่ามก็ไม่เสียทีเดียวขณะที่สกุณีกำลังเดินซื้อของอยู่ในห้างสรรพสินค้าจังหวะที่หล่อนหมุนตัวก็ชนเข้ากับไตรอย่างจังทำให้โคมไฟในมือหล่อนที่เพิ่งรับมาจากพนักงานขายร่วงลงแตกเขาเอ่ยขอโทษและควักเงินให้อย่างไม่ถามราคาและไม่นับเงินที่ยื่นให้ด้วยกิริยาของเขาดูรีบร้อนเขาไม่เอ่ยอะไรมากพอจ่ายเงินให้ก็เดินลิ่วออกไปและมันเหมือนความบังเอิญหรืออะไรสักอย่างหลังจากซื้อของเสร็จสกุณีออกมาที่ลานจอดรถและขับรถออกจากที่จอดพอมาถึงหัวมุมของลานจอดสกุณีก็เลี้ยวรถช้าๆอย่างไม่คิดว่าจะมีใครถอยรถไม่ดูตาม้าตาเรือขนาดนั้น ไตรถอยรถออกจากที่จอดอย่างเร็วแบบชนิดไม่ได้ดูเลยว่ามีรถใครหรือเปล่าเขาถอยรถออกมาชนรถของหล่อนเห็นความเสียหายเขาก็บอกว่าจะชดใช้ให้หยิบเงินออกมาให้หล่อนพร้อมกับนามบัตรของเขาเขาไม่ทันมองหล่อนด้วยว่าก่อนหน้านี้เขาชนหล่อนแล้วครั้งหนึ่งเขารีบพูดและยัดเงินใส่มือหล่อนแล้วก็ถอยรถออกมาสั่งแค่ว่าหากไม่พอให้โทรมาตามเบอร์ในนามบัตรของเขา ตอนนั้นสกุณีรู้สึกฉุนเขาเช่นกันทำผิดแล้วทำท่าทีไม่ยุ่งยากเหมือนกับว่าฉันรวยแล้วกำลังรีบอะไรทำนองนี้จ่ายเงินยัดให้จบเรื่องสกุณีฉุนที่ทำเป็นคนอวดรวยลงมาก็พล่ามฝ่ายเดียวจ่ายเงินแล้วก็ไปขณะที่ตอนนั้นสกุณียังงงๆทำอะไรไม่ถูกด้วยซ้ำแต่พอมาซ่อมรถเงินที่เขาให้ยังเหลือหล่อนจึงไม่ได้โทรหาเขาและนามบัตรของเขาก็ไม่ได้เก็บเอาไว้แล้วนี่มันเรื่องบังเอิญอะไรอีกล่ะที่มาเจอเขาแบบไม่คาดคิดเช่นนี้ บุพเพคำพูดของพิมลผุดออกมา บ้าไม่เชื่อหรอกเป็นคำแย้งในใจสกุณีทันทีเช่นกัน แล้วนี่เธอคิดว่าเขาจะนึกออกหรือยัง ไม่รู้สิ แล้วเธอจะไม่ทักให้เขารู้ตัวหน่อยหรอ ก็กำลังนึกอยู่ ฉันว่าควรทักนะอย่างน้อยพี่ไตรจะได้รู้ไง รู้แล้วไง อ้าวก็ถือเป็นการเริ่มต้นของบุพเพไงจะบ้าหรอพิมลยังไม่พ้นเรื่องนี้อีก อ้าวมันจริงนี่นา พี่ชายของเธอหน้าหมั่นไส้ออกทำอวดรวย ลงมาพล่ามชอดชอดยัดเงินใส่มือฉัน แล้วหันหลังไปเฉย ฉันรู้ว่าเธอเกลียดคนพวกนี้ แล้วฉันก็รู้ว่าเธอไม่เห็นแก่ตังค์แต่เชื่อเถอะ พี่ไตรไม่เป็นคนแบบนั้นหรอก จ้า คนดี สกุณีทำเสียงยาน ทิ้งตัวลงนอน จะนอนแล้วหรอ นอนฟังเสียงเธอไง อ๋อ ใจคอจะเอาเสียงฉัน เป็นเสียงนิทานก่อนนอนหรอ สกุณีหัวเราะ ดึงเอาผ้าห่มมากอด งั้นจะนึกเสียว่าเป็นเสียงนกแก้วนกขุนทองแล้วกัน พิมลเอาหมอนทับไปที่ศีรษะเพื่อนสาว แล้วกดขยี้หมอนหยอกเย้า ก่อนสองสาวจะหัวเราะ ไม่เอาแล้ว ฉันไปนอนบ้างดีกว่า อ้าว จะนอนแล้วหรอ แม่นกแก้ว เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวไม่เป็นสะพานให้เลยสกุณีตาโต จะบ้าหรอพิมลอย่าหาทำนะ ไม่รู้ล่ะ กามเทพจะควงคันศรแล้ว พิมลทำท่ากามเทพยิงศรใส่สกุณีดีดตัวลุกหนี อย่างนี้มันต้องทำโทษ เอ่ยปากปนหัวเราะ ทำท่าจะเข้าหา พิมลรีบวิ่งไปหาประตู รู้ว่าเพื่อนสาวจะต้องมาจีเอวแน่ เพราะหล่อนบ้าจี้ เสียใจด้วยนะ แม่นกน้อย คราวนี้ถูกจับขังกรงแน่ สกุณีกระโดดลงจากเตียง พิมลรีบวิ่งหนีออกไปจากห้อง สกุณีถอนหายใจยาว เดินไปนั่งปลายเตียง และส่ายหน้า ยิ้มคนเดียว กับท่าทีเพื่อนสาว ก่อนจะทิ้งตัวลงนอน แต่ทว่ากลับนอนไม่หลับ ใบหน้าหล่อของไตรผุดมาในสมอง นึกเห็นตอนเขาชนหล่อน สมองนึกกลับไปกลับมา จนรู้สึกหงุดหงิด ต้องลุกเดินไปหยุดที่ริมหน้าต่าง เรานี่ ถ้าจะบ้า